วันนี้นะคะทุกคนก็จะตรวจ test นะคะโควิดนะคะ แต่ว่าซื้อซื้อมา swab เองนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำนะคะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ เราก็สั่งน้ำมูกก่อนนะคะ หนึ่งครั้ง นี้เราก็แกะกล่องออกมาก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแหย่นะทุกคน นี้ค่ะ อุปกรณ์ นี่คือน้ำยานะคะ แป๊บหนึ่ง นี้ โอ้อันนี้เป็นก้านพลาสติกนะทุกคน เขาจะมีข้อให้เรานะคะ ให้เรา ต้องแหย่เข้าไปให้สุดจนถึงข้อที่เขาดูที่เขาไอ้นี่ตัดไว้ให้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ โห ลึกอยู่นะ อันนี้ก็ อันนี้จะเป็นคู่มือการใช้ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ นะ แล้วเขาจะให้เราแหย่ไปจนถึงข้อที่เขาพูดไว้เมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ คู่มือ อันนี้ตัวเทส เดี๋ยวเราจะ เอาเข้าไปในนี้ น้ำยา เดี๋ยวจุ่มน้ำยาในนี้นะคะ อีกออกมา นี่นะคะ พอเราฉีกออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเอาไว้หยอด เดี๋ยวเอาน้ำยาหยอดเข้าไปในนี้นะคะ อ๋อ อันนี้จะเป็นกันชื้น <laughs> ทุกคนอย่าอย่าหลงเอาไปใช้นะ มันเป็นไอ้นี่กันชื้นที่ติดมา เดี๋ยวเราแหย่เข้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยหยอดน้ำยาเข้าไปตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้จุ่มลงไป ถ้าแหย่ต้องแหย่ทั้งสองข้างนะทุกคน แหย่ข้างนี้เสร็จก็ข้างนี้หมุนกลับไปกลับมาประมาณ สิบห้า ครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มือสั่น โอเค ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็แหย่เข้าไปจนถึงข้อตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้เราสั่งน้ำมูกไปแล้วนะคะ เคยแหย่แล้วนะแต่แล้วนะคะทุกคน อันนี้เราก็แหย่ แหย่เข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวดูให้ทุกคนดูนะคะ ตรงนี้ประมาณนี้ อีกข้างหนึ่ง
แหย่เข้าไปนะคะทุกคน แหย่เข้าไปให้สุดก้านมันเลยนะคะ เหมือนกันนะคะ เราก็ทำเหมือนกันกับข้างที่แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะคะ สิบห้า แล้วก็หมุนกลับ สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ
ได้ออกมาแล้วค่ะ พอเราได้ตัวนี้ออกมาแล้ว เราก็แกะน้ำยาใส่หลอดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยจุ่มเข้าไปในนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ หักออกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เราก็เอาตัวนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็รีด รีดให้ตัวเอนไซม์ของเราอะค่ะ มันติดออกมา นี่ แล้วก็รูด รูดอย่างนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ปิดฝา นะคะ ตรงนี้เราก็จะใส่ตรงนี้นะคะ ช่อง ช่องที่ เอ่อ เราจะหยอดน้ำยาลงไป น้ำตาไหลเลย แล้วทุกคนหยอดลงไปนะคะ แล้วพอเราหยอดลงไป อ่า มันก็จะไหล มันก็จะไหลไปอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ มันก็จะไหลไปเรื่อยๆ นะคะ ก็รอประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ นี่ค่ะ กำลังไหลไป ก็รอประมาณ สิบห้า นาที นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แสบจมูก เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะล้างจมูกนะคะ พอทำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ ใส่แพ็คอย่างดี แล้วก็ทิ้งให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอ สิบห้า นาทีเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ผลก็ออกมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ตัว C ตัวนี้ก็ถือว่าเคลียร์นะคะ ทุกคนก็ไม่ติดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันอ่ามันขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ติดมันก็จะขึ้นสองขีดนะคะ ทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยของโรสขึ้นขีดเดียวนะคะ โอเค รอดค่ะทุกคน <laughs> ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งซีซั่นนะคะ โอ้ อันนั้นก็เป็นวิธีการ swab ด้วยตัวเองง่ายๆนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่ อยากทำก็ลองดูนะคะ ซื้อเครื่องตรวจมานะคะ ตอนนี้ก็มีขายทั่วๆไป แล้วทุกตัวที่เข้ามาก็มีอย.ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว วันนี้คลิปนี้จบกันไปด้วยแบบลุ้นระทึกมากๆอะค่ะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สบายใจปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย